มีคำถามว่าเป็นการจูงใจ ให้เลือกในช่วงของการเลือกตั้งหรือไม่ประเด็นแรกเลยนะครับระยะเวลาของการเลือกตั้งมันผ่านพ้นมามาเนิ่นนานแล้วครับวันนี้เราต้องการที่จะเดินหน้าแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับและที่สำคัญหากเปรียบเทียบกับนโยบายอื่นๆถ้าท่านยกอ้างว่านโยบายนี้มอบเงินให้กับพี่น้องประชาชน หนึ่งหมื่น บาทเป็นการจูงใจ หากเราถามกลับว่านโยบายเช่นเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็เป็นลักษณะเดียวกันนโยบายเรื่องของการเพิ่มเบี้ยหวัดให้กับผู้สูงอายุก็ไม่แตกต่างกันแต่โชคดีครับที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีความเข้าใจแล้วก็ได้ชี้มาแล้วว่ากลไกเหล่านี้เป็นนโยบายนะครับและเรามีหน้าที่รับผิดชอบมี accountability ต่อพี่น้องประชาชนผ่านการเลือกตั้งผ่านการแถลงต่อรัฐสภาจึงมีความจำเป็นต้องเดินหน้าให้สำเร็จนะครับในเรื่องอื่นๆครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวคูณทวีในเรื่องของการแลกเปลี่ยนแล้วจะมีค่า แลก สามเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับเหล่านี้เป็นความเข้าใจผิดนะครับไม่มีเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เงินคริปโตนะครับมันเป็นตัวเงินไม่ต่างกับเงินที่อยู่ในบัญชีของท่านที่อยู่ในรูปแบบของมือถือนะครับเวลาท่านโอนเงินในบัญชีในมือถือเนี่ยไม่มีความแตกต่างกันเพียงแต่เป็นเงินบาท ที่มีข้อจำกัดเพราะจะต้องใช้ในระยะเวลาที่กำหนดใช้ในพื้นที่ที่กำหนดเท่านั้นนะครับเหล่านี้เป็นรายละเอียดซึ่งแน่นอนครับว่าจะสามารถยืนยันได้ว่าการที่เม็ดเงินลงไปในครั้งนี้จะสามารถกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจได้อย่างที่ตั้งหวังไว้นะครับจะต้องสร้างให้เกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจตามเป้าหมายซึ่งรัฐบาลยืนยันมาโดยตลอดครับเราต้องการการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างต่ำปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉลี่ยก็เป็นเป้าหมายที่พวกเราตั้งหวังไว้ครับว่าเรื่องการแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญระดับต้นนะครับขอบพระคุณที่ได้ติดตามนโยบายของรัฐโดยเฉพาะนโยบายเรือธงเช่นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับซึ่งนโยบายนี้เนี่ยนะครับเราตระหนักครับถึงการสร้างเอกลักษณ์ภาพลักษณ์ที่ดีการเพิ่มบทบาทนำบนเวทีโลกของประเทศไทยเรามีการตั้งคณะกรรมการเพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ครอบคลุม สิบเอ็ด สาขาซึ่งท่านได้รับทราบอยู่แล้วนะครับแน่นอนครับว่ายุทธศาสตร์หลักในการบูรณาการทรัพยากรจากทุกภาคส่วนทางภาครัฐเอกชนรวมถึงนานาชาตินะครับพร้อมกับการจัดสรรงบประมาณอย่างเพียงพอการสร้างกลไกการประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆซึ่งมีเป้าหมายร่วมกันนะครับรวมถึงการพัฒนาบุคลากร การตระหนักรู้ด้านซอฟต์พาวเวอร์การติดตามประเมินผลเนี่ยนะครับเหล่านี้เป็นกลไกสำคัญในการบรรลุเป้าหมายของนโยบายหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์แนวทางในการขับเคลื่อนนะครับเราตั้งเป้าหมายว่าจะสามารถยกระดับทักษะของคนไทยได้จำนวน ยี่สิบ ล้านคนสู่การเป็นแรงงานทักษะขั้นสูงแรงงานสร้างสรรค์และจะสามารถสร้างรายได้อย่างน้อย สี่ ล้านล้านบาทต่อปีสร้างงาน ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง นะครับขั้นตอนการดำเนินการเนี่ยแบ่งเป็นสามขั้นครับหนึ่งก็คือการพัฒนาคนผ่านกระบวนการส่งเสริมบ่มเพาะศักยภาพเพื่อเสริมสร้างทักษะสร้างสรรค์เช่นการทำอาหารฝึกมวยวาดภาพศิลปะ อีสปอร์ต อะไรต่างๆนานานะครับเหล่านี้ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับประชาชนนะครับขั้นที่สองคือการพัฒนาอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์สาขาต่างๆภายในประเทศ สิบเอ็ด สาขา ซึ่งกำหนดให้เป็นหน้าที่ขององค์กรใหม่ครับชื่อว่าทักก้าอย่างที่ท่านได้เรียนในที่ประชุมนะครับกระบวนการจัดตั้งองค์กรทักก้าเนี่ยนะครับน่าจะเริ่มหลังจากที่งบประมาณแผ่นดินปี สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านการพิจารณาของรัฐสภาซึ่งขั้นตอนของวุฒิสภาคือพรุ่งนี้นะครับเราก็จะปรับแก้กฎหมายระเบียบข้อบังคับต่างๆเพื่อ สนับสนุนนะครับสร้างแรงจูงใจด้านภาษีให้องค์กรนี้สามารถขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์ด้านซอฟต์พาวเวอร์ได้อย่างสำเร็จ และขั้นสุดท้ายครับคือการนำอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์รุกสู่เวทีโลกเป็นการเพิ่มมูลค่าแก่เศรษฐกิจไทยจะดำเนินการให้เชื่อมโยงลงไปสู่เศรษฐกิจภูมิภาคเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง ปัญหาด้านความเหลื่อมล้ำครับมีหลายท่านได้พูดถึงรัฐบาลตระหนักตระหนักดีครับ เราให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำโดยชุดนโยบายสำคัญเนี่ยนะครับมีสองชุดนโยบายอันแรกเป็นเรื่องของการสร้างรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสที่ทำไปแล้วเช่นการ ลดราคาพลังงานเช่นการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวการสนับสนุนเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์การพัฒนาเศรษฐกิจการค้าที่ถูกต้องตามแนวชายแดนนะครับรวมถึงการทำ National Single Window รวมถึงการสร้าง บรรยากาศที่ดีต่อการทำธุรกิจที่เรียกว่า Ease of Doing Business นะครับการสร้างรายได้ภาคการเกษตรหลักการที่ใช้คือตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้การสนับสนุนสตาร์ทอัพที่มีศักยภาพให้เติบโตและแข่งขันได้ ซึ่งการสร้างรายได้จะเป็นการเจริญกระจายการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจให้ทั่วถึงและก็ลดความเหลื่อมล้ำได้ในระดับหนึ่ง ชุดนโยบายที่สองคือชุดนโยบายเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนตัวอย่างเช่นการ พัฒนาระบบสาธารณสุขให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การยกระดับนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ นโยบายเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาเช่นส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตซึ่งครอบคลุมถึงกลุ่มเปราะบางเช่นแรงงานนอกระบบด้วย อย่างไรก็ตามครับประเด็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำเชิงพื้นที่ที่ท่านได้มีการอภิปรายกันนะครับเราอยู่ในช่วงของการพัฒนาต่อยอดเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษและระเบียงเศรษฐกิจทั้งสี่ภาค ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าด้วยแนวทางในเรื่องของการพัฒนาพวกเขตเศรษฐกิจพิเศษและก็ระเบียงเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยจะสามารถกระจายความเจริญทางเศรษฐกิจและสังคมทั้งในระดับภาคและระดับพื้นที่ได้อย่างทั่วถึงซึ่งจะมีส่วน สร้างผู้ประกอบการใหม่ๆผลักดันให้เกิดการลงทุนในอุตสาหกรรมในพื้นที่เพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวสนับสนุนให้เกิดการจ้างงาน เหล่านี้จะลดความเหลื่อมล้ำในระดับภูมิภาค แต่หลายท่านได้อภิปรายในเรื่องของการขับเคลื่อนทั้งเรื่องของระเบียงเขตเศรษฐกิจพิเศษและระเบียงเศรษฐกิจผมต้องยอมรับครับว่าหลังจากเป็นรัฐบาลมาในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาเราไปดูเขตเศรษฐกิจพิเศษและระเบียงเศรษฐกิจเหล่านี้ในหลายภูมิภาคนะครับที่ผมได้ไปมาแล้วเช่นสระแก้วนครพนม หนองคายเชียงราย เราพบปัญหาครับว่า ยังไม่สามารถขับเคลื่อนและสร้างให้เกิดเม็ดเงินการลงทุนได้อย่างที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ผมเนี่ยลงไปดูในเรื่องของรายละเอียดแล้วก็หาหนทางแก้ไขและขับเคลื่อนให้สุดท้ายแล้วจะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่เราตั้งหวัง โดยที่ปัญหาที่พบหลักๆในเบื้องต้นในขณะนี้ต้องเรียนว่า มี สามสี่ ข้อครับข้อแรกคือเรื่องของความชัดเจนของสิทธิประโยชน์ในแต่ละเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือระเบียงเศรษฐกิจ ประเด็นที่สองคือการแข่งขันกันเองในเขตเศรษฐกิจประประเภทต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของ อี อี ซี ซึ่งมีกฎหมายกำกับชัดเจนและมี สิทธิประโยชน์ที่มากกว่านะครับทำให้เขตเศรษฐกิจใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากและประเด็นสุดท้ายคือการกำหนดเป้าหมายอุตสาหกรรม ซึ่งไม่ตรงกับความต้องการของ ห่วงโซ่อุปทานในแต่ละพื้นที่เช่นกำหนดว่าภาคอีสานจะต้องเป็นไบโอเคมเช่นกำหนดว่าภาคเหนือจะต้องเป็น Creative Economy เท่านั้นนะครับเหล่านี้เนี่ยมันเป็นกลายเป็นกลไกซึ่งไม่สามารถทำให้ไม่สามารถขับเคลื่อนได้อย่างสมบูรณ์ นะครับ ในส่วนของเรื่องของกับดักรายได้ปานกลางครับเราเนี่ยเป็นประเทศซึ่ง เป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางระดับบนนะครับ Upper Middle Income เนี่ยนะครับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ด นะครับหลายปีแล้วนะครับแน่นอนว่ารัฐบาลมีแนวความคิดและก็มีวิสัยทัศน์มี แนวทางในการขับเคลื่อนให้ประเทศไทยเนี่ยเราก้าวข้ามประเทศกับดักรายได้ปานกลางมาโดยตลอดนะครับต้องเรียนว่าในขณะนี้เนี่ยเราขับเคลื่อนผ่านแปดอุตสาหกรรมครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้นำเสนอต่อ สื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนนะครับคือหนึ่งคือศูนย์กลางเมืองท่องเที่ยวนะครับ Tourism Hub สองคือศูนย์กลางด้านการแพทย์และสุขภาพหรือ Wellness and Medical Hub สามคือศูนย์กลางด้านอาหาร Agriculture and Food Hub นะครับวันนี้ที่มีรัฐมนตรีกระทรวงการคลังจากประเทศบรูไนมามีการพบปะพูดคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการหยิบยกประเด็นนี้ครับว่าทางบรูไนเนี่ยอยากจะมาลงทุนในประเทศไทยเพื่อที่จะนำเอา สร้างให้มันเกิดมันเกิด Food Security ในภูมิภาคนะครับซึ่งประเทศไทยเรามีความพร้อมทางด้านของจุดที่ยุทธศาสตร์ในเรื่องของการผลิตสินค้าเกษตรและการ ลงทุน สี่คือศูนย์กลางด้านการบินครับ Aviation Hub นะครับห้าคือศูนย์กลางด้านการขนส่งหรือ Logistics นะครับหกคือศูนย์กลางการผลิตยานยนต์แห่งอนาคต นะครับเจ็ดคือศูนย์กลางเศรษฐกิจเศรษฐกิจดิจิทัลและแปดคือศูนย์กลางทางการเงิน เรามุ่งหวังว่าหากสามารถขับเคลื่อนแปดแนวทางนี้ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยเนี่ยจะยกระดับ ไปถึงไปอีกระดับหนึ่งนะครับและจะสามารถสร้างรายได้สร้างเม็ดเงินให้กับพี่น้องประชาชน ทำให้เกิดการกระจายตัวของเศรษฐกิจพี่น้องประชาชนจะสามารถอยู่ดีกินดีขึ้นนะครับในประเด็นสุดท้ายครับเรื่องของ ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับมีท่านอภิปรายอยู่ สองสามท่านผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าด้วยกลไกที่เราขับเคลื่อนมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับถึงแม้ว่ายังไม่ถึงจุดที่มีข้อสรุปนะครับวันนี้ผมได้แถลงต่อสื่อมวลชนนะครับในเรื่องของกรอบเวลา อย่างแรกเลยก็คือ มะรืนนี้ครับจะมีการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่นะครับ เพื่อที่จะกำหนด นำเอาสิ่งที่ได้มีการไปศึกษาหาข้อมูลมาเนี่ยเข้ามานำเสนอต่อคณะกรรมการนะครับและมีการนัดหมายอีกครั้งหนึ่งวันที่สิบเมษายนซึ่งจะเป็นวันที่เราจะเคาะรายละเอียดสุดท้ายเพื่อที่จะขับเคลื่อนโครงการนโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับเรามีเป้าหมายว่าเราจะเริ่มกระบวนการในการลงทะเบียนของร้านค้าและประชาชนในไตรมาสที่สามของปีนี้และเรามีความเชื่อว่าภายในก่อนสิ้นปีครับไตรมาสสุดท้ายเนี่ยเราจะสามารถเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้กับถึงมือกับพี่น้องประชาชนตามที่มีการวางเป้าหมายไว้ได้สำเร็จนะครับต้องเรียนว่าวันนี้เราลงพื้นที่ในฐานะที่เป็นรัฐบาลพบปะกับพี่น้องประชาชนเนี่ย ขณะนี้เศรษฐกิจไม่ได้อยู่ในสถานะที่ดีนักนะครับจะวิกฤตหรือไม่ คนตัดสินอาจจะไม่ใช่พวกเราผมเองในฐานะที่เป็นรัฐบาลเราอาจจะใช้อำนาจของความเป็นรัฐในการบอกว่ามันวิกฤตหรือไม่แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับเรื่องของวิกฤตหรือไม่เนี่ยนะครับต้องเรียนด้วยความเคารพว่า แต่ละคนแต่ละท่านมีความคิดเห็นที่แตกต่าง เรามีเงินเดือนรายเดือนทุกเดือนเราอาจจะไม่รู้สึกว่าวิกฤตบางคนที่เป็นคนรวยก็ไม่รู้สึกว่าเดือดร้อนแต่พี่น้องประชาชนที่อยู่ตามชนบท พี่น้องประชาชนที่หาเช้ากินค่ำวันนี้เศรษฐกิจอยู่ในภาวะที่วิกฤตจริงๆนะครับเขาเดือดร้อนนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านที่เป็นตัวแทนของประชาชนเช่นเดียวกับพวกผมท่านรับทราบได้ท่านรู้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกในการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นหนึ่งกลไกที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนเรามีความเชื่อมั่นและเราจะทำให้สำเร็จนะครับผมต้องเรียนครับว่า มีข้อคำถามเกี่ยวกับ ดิจิทัลวอลเล็ต ที่มีความจำเป็นต้องตอบอยู่บางข้อนะครับในประเด็นแรกเลยนะครับมีการพูดถึงความเป็นพรรคการเมืองนะครับวันนี้เมื่อเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยนะครับเป็นรัฐบาลผสม นะครับแน่นอนว่าต้องนำเอานโยบายของแต่ละพรรคการเมืองมา ผสมกลมกลืนให้เกิดความเหมาะสมและสามารถขับเคลื่อนได้ นะครับมันจึงเป็นรัฐบาลของนโยบายของรัฐบาลที่ได้แถลงต่อรัฐสภาพวกเราอยู่ด้วยกันในวันที่แถลงนโยบาย ประเด็นที่สองครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่า มีคำถามว่าเป็นการจูงใจ ให้เลือกในช่วงของการเลือกตั้งหรือไม่ ประเด็นแรกเลยนะครับระยะเวลาของการเลือกตั้งมันผ่านพ้นมามาเนิ่นนานแล้วครับวันนี้เราต้องการที่จะเดินหน้าแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับและที่สำคัญหากเปรียบเทียบกับนโยบายอื่นๆ ถ้าท่านยกอ้างว่านโยบายนี้มอบเงินให้กับพี่น้องประชาชน หนึ่งหมื่น บาทเป็นการจูงใจ หากเราถามกลับว่านโยบายเช่นเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็เป็นลักษณะเดียวกันนโยบายเรื่องของการเพิ่มเบี้ยหวัดให้กับผู้สูงอายุก็ไม่แตกต่างกัน แต่โชคดีครับที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีความเข้าใจแล้วก็ได้ชี้มาแล้วว่ากลไกเหล่านี้เป็นนโยบายนะครับและเรามีหน้าที่รับผิดชอบมี accountability ต่อพี่น้องประชาชนผ่านการเลือกตั้งผ่านการ แถลงต่อรัฐสภาจึงมีความจำเป็นต้องเดินหน้าให้สำเร็จนะครับในเรื่องอื่นๆครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวคูณทวีในเรื่องของ การแลกเปลี่ยนแล้วจะมีค่า แลก สามเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับเหล่านี้เป็นความเข้าใจผิดนะครับไม่มีเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เงินคริปโตนะครับมันเป็นตัวเงินไม่ต่างกับเงินที่อยู่ในบัญชีของท่านที่อยู่ในรูปแบบของมือถือ นะครับเวลาท่านโอนเงินในบัญชีในมือถือเนี่ยไม่มีความแตกต่างกันเพียงแต่เป็นเงินบาท ที่มีข้อจำกัด เพราะจะต้องใช้ในระยะเวลาที่กำหนดใช้ในพื้นที่ที่กำหนดเท่านั้นนะครับเหล่านี้เป็นรายละเอียดซึ่งแน่นอนครับว่าจะสามารถยืนยันได้ว่าการที่เม็ดเงินลงไปในครั้งนี้จะสามารถกระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจได้อย่างที่ตั้งหวังไว้นะครับจะต้องสร้างให้เกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจตามเป้าหมายซึ่งรัฐบาลยืนยันมาโดยตลอดครับ เราต้องการการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างต่ำปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉลี่ยก็เป็นเป้าหมายที่พวกเราตั้งหวังไว้ครับขอบพระคุณครับ แล้วก็อะไรที่ปรับใช้ได้ก็จะนำไปนะครับและข้อใดที่เป็นข้อท้วงติงจะนำไปศึกษาวิเคราะห์อย่างละเอียดแต่อย่างไรก็ตามครับยืนยันนะครับกระบวนการในการดำเนินการของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นการแถลงนโยบายไม่ว่าจะเป็นการเดินหน้านโยบายต่างๆนะครับเป็นไปตามกรอบของกฎหมายและรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องในเรื่องของแหล่งที่มาของเงินก็มีการชี้แจงอยู่ใน เล่มเอกสารนะครับเปิดดูได้นะครับอยู่ในช่วงท้ายถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเรื่องของ รายละเอียดโครงการต่างๆเนี่ยก็เป็นไปตาม กฎหมายที่บัญญัติไว้ทุกประการนะครับยืนยันครับว่าท่านอาจจะมีความเป็นห่วงในเรื่องของแหล่งที่มาหรืออะไรต่างๆเนี่ยวันที่สิบเมษายนรอฟังข่าวครับก็จะมีข่าวดีให้กับพี่น้องประชาชนและทุกอย่างจะเป็นไปตามกรอบของกฎหมายที่สามารถเดินหน้าได้โดยไม่ สะดุดติดขัดและมีอุปสรรคใดๆครับขอบพระคุณครับ